คุณมีหน้าที่ทำให้แฟนหลงคารม แต่คุณไม่มีหน้าที่ไปหลงคารมใครนะครับ แยกให้ออกนะครับ เรามีหน้าที่ทำให้เขาหลงคารมของเรา แต่เราไม่มีหน้าที่ไปหลงคารมของใคร มีคนถามครูคมเยอะมากเลยครับว่าเออครูคมคะเนี่ยเขาพูดแบบเนี้ยเขาจะพูดจริงหรือเปล่าเขาพูดแบบเนี้ยมัน เขาหลอกเราหรือเปล่าเขาพูดแบบนี้เนี่ยเชื่อได้หรือเปล่า นั่นก็เลยครับคุณกำลังทำตัวเองเป็นเหยื่อครับ คุณคุณกำลังหลงคารมของอีกฝ่าย เรามีหน้าที่ทำให้อีกฝ่ายหลงคารมไม่ใช่เราไปหลงคารมของอีกฝ่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการทำให้คนหลงคารมของเราเนี่ยครับ วิธีการทำให้คนหลงคารมของเราเนี่ยครับ คุณต้องเข้าใจเรื่องนี้ สมองจะเกิดการ trust ความปลอดภัยเท่านั้น หมายความว่าคนจะหลงคารมของคุณเนี่ยเป็นเพราะคุณทำให้สมองของเขารู้สึกปลอดภัย trust แปลว่าอะไรครับแปลว่าเชื่อแปลว่าเชื่อง แปลว่าไว้ใจ เพราะเนี่ยคนจะหลงคารมของเราเนี่ย คือคุณต้องเริ่มจากการทำให้สมองมันมีความเชื่องมันมีความไว้เนื้อเชื่อใจ มีคนหลายคนนะครับทำตัวเป็น คาสโนวาหรือคาสโนวี นะครับแล้วก็มักจะใช้มุกแบบเสียวๆนะครับมุกวิธีการที่ใช้คำนำหน้าว่าอะไรเหรอนะครับนางหรือนางฟ้าต่างๆพวกนี้ครับไม่ได้ผลครับ นะครับพูดแบบติดตลกได้แต่ใช้กับชีวิตจริงไม่ได้ครับเพราะชีวิตจริงคือคนจะหลงคารมของเราก็ต่อเมื่อเราทำให้สมองของเขารู้สึกว่าปลอดภัยเวลาคุยกับเรา แล้วอะไรล่ะ คำไหนล่ะทำให้สมองรู้สึกปลอดภัย แล้วคนหลงคารมครับ ฉันสังเกตเห็นจุดๆๆมีอะไรให้ฉันช่วยไหม ใช้คำนี้นะแล้วคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยอยากคุยกับคุณจังเลย ใช้คำว่าฉันสังเกตเห็นจุดๆๆมีอะไรให้ฉันช่วยไหม ยกตัวอย่างเช่น ช่วงนี้ฉันรู้สึกว่าคุณเครียด ฉันผิดปกติ คุณมีอะไรให้ฉันช่วยไหม คนจะยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ย เราเป็นคนใส่ใจคุณแค่ใช้สองประโยคนี้ฉันสังเกตเห็นจุดๆๆมีอะไรให้ฉันช่วยไหม ไม่ใช่ถามว่าทำไมช่วงนี้คุณถึงไม่โทรหาฉันเลยทำไมช่วงนี้คุณถึงรับสายฉันช้าจังเลยทำไมช่วงนี้คุณถึงเปลี่ยนไปทำไมช่วงนี้คุณถึงไม่เหมือนเดิม แต่ให้ใช้ว่า ฉันสังเกตเห็นว่าช่วงนี้คุณมียุ่งอยู่กับงาน มีอะไรให้ฉันช่วยไหม ยังจะดีกว่าครับ และจะทำให้คนรู้สึกว่า เราใส่ใจเรา take care ความรู้สึกมันทำให้คนรู้สึกว่า คือมันไม่มองว่าเราเป็นคนผิดอะเวลาที่คุณใช้คำพูดแบบนี้ ฉันสังเกตเห็นยกอย่างเช่น เทคนิคนี้ใช้กับลูกน้องก็ได้นะครับลูกน้องคุณมาทำงานสายเนี่ยแทนที่จะบอกเนี่ยทำไมถึงมาทำงานสาย คุณเนี่ยมาทำงานสายแต่เวลาฉันจ่ายเงินฉันจ่ายเต็มนะ กลายเป็นว่าลูกน้องเกลียดขี้หน้าด้วยซ้ำไปแต่บอกว่า พี่สังเกตเห็นว่าน้องเนี่ยมาทำงานช่วงนี้สายมีอะไรให้พี่ช่วยไหมหรือที่บ้านมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ความหมายเดียวกัน คือใจความสำคัญจริงคือเราต้องการให้เขา มาทำงานตรงเวลา แต่พูดคนละแบบผลลัพธ์คนละแบบเลยครับ นะครับเพราะงั้นเนี่ยอยากให้ใครหลงคารมให้ใช้คำพูดประโยคนี้ ฉันสังเกตเห็นฉันสังเกตเห็นว่าเนี่ยคุณเนี่ย ช่วงนี้นอนดึกจังเลย มีอะไรให้ฉันช่วยหรือเปล่า ฉันสังเกตเห็นว่าช่วงนี้คุณเครียด มีอะไรให้ฉันช่วยหรือเปล่าฉันสังเกตว่าเนี่ยช่วงนี้ฉันเห็นว่าคุณค่อนข้างมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องต่างๆมีอะไรให้ฉันช่วยหรือเปล่ามันทำให้เกิดอะไรขึ้นครับมันทำให้สมองของอีกฝ่ายมีความ trust ครับมันทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าอยู่ใกล้เราแล้วมันมีความปลอดภัย คนจะหลงคารมใครก็ต่อเมื่อเริ่มต้นจากความปลอดภัย คนเราจะไม่หลงคารมใครก็ต่อเมื่อคนคนนั้น พูดที่เล่นที่จริงพูดหยอกล้อต่างๆพวกนี้คนเขาไม่เชื่อ แต่คนจะเชื่อก็ต่อเมื่อเขารู้สึกว่าคุยกับเราแล้วเขารู้สึกว่ามันมีความปลอดภัย ข้อที่หนึ่งคุณต้องพูดให้ติดปากคำนี้ ฉันสังเกตเห็น มีอะไรให้ฉันช่วยไหม มันจะทำให้คน trust กับมันทำให้คนรู้สึกว่าปลอดภัยมันทำให้คนรู้สึกดีมันทำให้คนรู้สึกว่าเราใส่ใจมันทำให้คนรู้สึกว่าเรา take care แค่คำพูดสองคำแต่มันทำให้อีกฝ่ายตีความ ว่าเราดีต่อชีวิตของเขามหาศาลนะครับไม่ใช่พูดแบบนกแก้วนกขุนทองทำไมไม่โทรมาทำไมไม่รับสายทำไมเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้ผลนะครับ
เรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย แปดพัน เก้าร้อย บาท คีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับบางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับหวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับแต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับวันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับให้เงินเดือนละ สี่หมื่น ครับหวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับเงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับเขามองว่าคุณคือตู้ เอ ที เอ็ม สาธารณะครับ แฟนมีเงินเดือนเนี่ยสองหมื่นพอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่สามหมดเลยครับห้าเดือนก็แสนหนึ่งแล้วนะครับเงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่สามแทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆจนถึงจบปริญญาได้เลยนะบางคน ยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟน คิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่สามมันยังมันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้อยู่คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆ บางคนมาเป็นล้านครับ สุดท้ายเหลือศูนย์บาท ราคาเต็มเนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะนะครับ เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ เฉพาะ ห้า ท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับ คุณจะได้วิดีโอพิเศษครับ มูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับ คือ สิบเอ็ด จิตวิทยาปั่นหัวมือที่สามครับ อันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะ เริ่มมีมือที่สาม อันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับ เจ็ด จิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชท คนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชท ไม่ค่อยอ่านแชท ทำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับ ทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับ อันนี้ ฟรีครับ และไม่พอครับ ครูคมแถม อีบุ๊ก หนึ่งร้อย ประโยค พูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันเนี้ย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ หนึ่งเล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของของของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็คสามนี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับ คนที่ ซี เอฟ ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เฉพาะ ห้า ท่านแรกนะครับ